ตกไลฟ์ก็บ่อย ไม่รู้เป็นอะไร เน็ตเน่าเน็ตเน่าเน็ตบ่ทำงาน แต่ว่ารอบนี้ปลูกบวบไม่ต้นไม่โต เกี่ยวกับอะไรเนาะ โอ้ ถ้ามีดไม่บาดมือไม่ฟันมือเนี่ยมันก็ จะเร็วกว่านี้ดอกจับยากนะนะ น้องพรก็ไม่ได้ไปไปหลังบ้าน หลังบ้านก็ไปเมื่อเช้านี่ดอก กลางคืนไปไม่ได้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้เกือบคืนเลย เครื่อง เอฟ พี เนี่ย สามเครื่องก็เหมือนกัน โอ้ย จะเป็นอะไรมองดูมันก็จะเหมือนว่า พอ พอ พอเน็ตหลายปีอยู่ในเครื่องนี้ใช่ไหม อย่างของอย่างของน้องหนึ่งเนี่ย เขาก็ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ใช้เน็ตหลายปีไงเขาก็พ่วงแต่เน็ตบ้านน่ะ ไวไฟบ้านน่ะ มันก็หลายคนพ่วง มันก็น่าจะเป็นนะ ถ้ามือไม่เจ็บเนี่ยมันก็ทำงานมันก็เพลิน เอาเมื่อกี้พูดถึงคุณสุรวิทย์คุณสุรวิทย์มาแต่ตอนไหนเนาะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณสุรวิทย์ค่ะ ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ กำลังบนหาอยู่คิดถึงคิดถึง <laughs> คิดถึงคิดถึง มาแล้วก็กด love กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้จิตภาด้วยนะคะ คุณสุรวิทย์ค่ะ ท่านหนึ่งท่านใด ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนแก่คนเฒ่าบ้างเด้อบ้านยังหลังน้อยอยู่ อยากจะได้หลังใหญ่ๆเหมือนพี่ๆเขา ฝนตกฟ้าร้องก็จะได้ มีที่หลบฝนหน่อย ฝากฝากบ้างนะคะ ทุกท่านค่ะ ยังไม่ถึงสี่พันแผ่นเลย ถ้าฝนตกลมแรงก็หลบฟ้าหลบฝนไม่พอหลบหรอก บ้านหลังนี้น้อยอยู่ โอ้หันมา มันเลยเวลาลงแล้วนี่นะ คุณทุกๆท่านขาขอเวลาอีกสามนาทีเนาะ ไลฟ์แค่สี่สิบ มันเลยเวลามาแล้ว วันนี้ไม่ค่อยเพลินจริงๆทำงานมันเจ็บมือ โอ้ย น้องเจ๊พรทักพี่กุศล น้องเจ๊พรทักน้องปู น้องเอ็นพี่ยังไม่ได้ อาบเลยค่ะน้องปูน้ำไม่ไหลเลยค่ะ น้องอามส่งกุหลาบ สองดอกขอบคุณค่ะพี่คุณพี่สันธนีกอดกอดขอบคุณค่ะน้องเจ๊พรพี่เชเลน <laughs> น้องเทเลนจะไม่ให้พี่จิไปบ้านไหน